บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะ สวัสดีกับป้านุชแล้วก็งาน custom ซ่อมส่วนเสริมนะคะ Sylvanian วันนี้มาแปลกไหมแปลกอีกแล้วเนาะมารถคันใหญ่อยู่ในบ้านเลย <laughs> โอเคเรามาดูกันว่าป้านุชทำอะไรกับรถคันนี้นะคะ รถของยศจัง ก่อนอื่นเลยก็คือเรามาดูกันก่อนดีกว่า แน่ แน่เห็นไหมคะ ไฟหน้าเปลี่ยนไป ไฟหน้าเปลี่ยนไป แล้วก็ มีไฟติดด้วย <laughs> อยากทำไฟให้รถ ลูกมานานแล้วนะคะ ด้านในก็มีไฟที่ control ด้วยนะคะ ติดไฟส่องสว่างที่ control ด้วย น้องก็จะดูหน้าเหลืองๆหน่อยใช่ไหม เพราะไฟรถยนต์จริงๆของเราก็คือมันจะเหลืองใช่ไหม โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่า ป้านุชทำอะไรบ้างนะคะ กับงาน custom ซ่อมส่วนเสริม Sylvanian คลิปนี้ เริ่มต้นจาก อีกแล้วนะคะป้านุช low tech นะ <laughs> ใช้แบบนี้นะ โอเค ก็คือรถรุ่นนี้ของ Sylvanian เขาอะนะคะ ไฟจะเป็นแบบทึบ ก็คือต้องเลื่อยออกก่อน เลื่อยตรงนี้ค่ะออก นะคะ จากนั้นก็จะเจาะรูเป็น2ระดับนะคะ ระดับหนึ่งก็คือเอาไว้เป็น ฐานรองอีกรูหนึ่งก็คือทะลุไปเลย เพื่อที่จะใส่หลอด LED หลอดไฟออกมานะคะ แล้วก็เจียให้เรียบร้อย เจียให้สวยงาม จากนั้นก็ ทาสีก่อน ทาสีโครเมียมนะคะ สีเงินโครเมียม เพื่อที่จะเวลาเปิดไฟจะได้สว่างสะท้อนกันออกมา แล้วก็ทำสายไฟนะคะ เดินไฟข้างใน ใช้ ไฟ ลวดนะคะ ไฟ LED เป็นขดลวด แล้วก็บัตรกรี ใช้บัตรกรีตามจุด แล้วก็ หุ้มด้วยท่อหดนะคะ ไม่งั้นถ้าพันเฉยๆ ไฟพวกนี้จะไม่ติดต้องบัตรกรีนะคะ จากนั้นก็ปิดทับไฟหน้า อันนี้ใส่หลอดไฟเรียบร้อยแล้ว หลอด LED แล้วก็ปิดไฟหน้าด้วยเรซินนะคะ ทำบล็อกหล่อออกมาเป็นรูปโคมไฟเหมือนกับต้นฉบับแบบนี้เลย แต่ของเราทำใสๆ แน่เห็นไหม ทำใสๆเพื่อที่จะให้เวลาไฟส่องสว่างจะได้ทะลุออกมา แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ รถน้องมีไฟส่องสว่างแล้ว แล้วก็ ใช้วิธีติดตั้งสวิตช์นะคะ เป็นกล่องสวิตช์ใช้ถ่านแบบนี้ข้างล่าง ก็มีสวิตช์ on off อย่างเงี้ยค่ะ ง่าย ง่ายมากๆ ปิดเปิดง่ายนะคะ ปิดเปิดนะคะ ง่ายมาก เรียบร้อยแล้ว น่ารักไหมคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ